สองหนุ่มสองหนุ่ม เพลงธีมมัน เพลงคือเพลงมันส่งขนาดนี้แล้ว
มันต้องแบบนี้แล้วแบบเฮ้ย
เพลงมันส่งแล้ว
เฮ้ย อะไรอย่างงี้ป่ะ
เพลงมันส่งแล้ว
เออต้องแบบ
บอกว่าใครแกล้ง
เออเออน่ะโอ้
เดี๋ยว ไม่ต้องขนาดนั้น
อะไรมันจะขนาดนั้น
ภูวิน
โอ้โห บอกให้เล่นสิบเล่นซะร้อยหนึ่ง
น้องเราน่ารักไหม
เออโอเคฮะ มาเลยมาเลยครับ เชิญบนเวทีเลยนะฮะอ่า อ่ะเปิดไมค์ให้น้องด้วยนะครับ
ฮัลโหล
อ่ะตรงนี้นะตรงนี้นะอ่าเพราะฉะนั้นเริ่มต้นเดี๋ยวให้สองหนุ่มทักทายเป็นแฟนแนะนำตัวกันหน่อยอีกครั้งถึงแม้ทุกคนจะรู้จักกันดีนะฮะเริ่มต้นเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน เมื่อวานมาแบบสูทดำแล้ววันนี้มาทักทายกันหน่อยดีกว่า สวัสดีครับมัมหมี
ฮะพูดพูดพูดว่าไงนะ
สวัสดีครับมัมหมีสสวัสดีครับมัมหมีนี่แกก็ขยี้จังนะ
ครับ ตามผมใช่ไหม
ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้ผมมามีความรู้หน่อยๆ มันจะไม่เป็นเหมือนคราวที่แล้วนะครับฝากฝากด้วยครับ
ทำกันบ้านมาทำกันบ้านมา
เดี๋ยวทำไมต้องออกตัวขนาดนั้น
เพราะว่าผมเห็นคลิปนั้นเต็มโซเชียลเลยครับที่ผม
คลิปไหนอะ
เขาพนมรุ้งครับผมไม่เคย
อ่ะตอนเนี้ย เขาพนมรุ้งอยู่ที่ไหน
บุรีรัมย์
อ่านี่เขาทำกันบ้าน
เดี๋ยว
เขาพนมรุ้งคืออะไรนะ
มานะ
อ่ะ
เขาพนมรุ้งคือปราปราสาทหินปราสาทหิน
อ๋อสถานที่ที่เราเล่นครั้งที่แล้ว อ๋อโอเค
ใช่
ใช่วันนี้มีอีกไหมครับ
อ่า แล้วเขาเขาชีจันทร์อยู่ที่ไหน
โอ้ตายแล้วเขาชีจันทร์นะครับ
ครับ
ชลบุรี
เออ
อ่า
จริงๆก็ยากนะภูวินยังไม่รู้เลยอะพี่วินดูจากหน้าเมื่อกี้แล้วรู้เลย
ครับผม ยิ้มให้คนทั้งโลกครับร้องไห้กับตัวเอง
อ่ะ วันนี้มาถือว่ามาเราคุ้นเคย
ผมเป็นคนชอบดูหนังสไตล์แอคชั่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วคือผมรู้ว่าซีนที่เขาขับมอไซค์แล้วแล้วลงกระโดดลงอ่ะนั่นคือเขาเขาเล่น
เออ
อ่า
เล่นเองเลยรู้สึกแบบโอ้โหชอบซีนนั้นมาก
ครับ เออ เนาะเป็นซีนขายจุดแรกเลยเนาะในการโปรโมทหนังเลยนะ
ครับ
เห็นแล้วอยากเล่นแอคชั่นไหม
ครับ
โอ้โห ผมน่าจะหัวใจวายก่อนนะถ้าเกิดลง
แต่ ถ้าลองตีลังกาสักรอบนึงให้ดูเหมือนเมื่อกี้ได้ไหม
โอ้โหตีลังกาเมื่อกี้เดี๋ยวผมหลังเคล็ดเลยครับ
เออพี่วินเห็นแบบภาพอยู่แบบอะไรปวดหลังปวดหลัง
มาจริงๆแล้วผมผมคันหลังเลยครับก็เลยแบบไอ้ไอ้ที่เราเข้าก่อนใช่ไหมแค่คันครับผมมันจะกำลังจะโดดขึ้นแล้วแบบคันก็เลยหยุดเกาแป๊บนึงเลย
ฮะ อ๋อ ไอไอเราก็นึกว่าเจ็บหลังหรืออะไรไม่ใช่คันคัน
คันคันหลังคันหลัง
เออว่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ไปต่อแล้วนะ
ครับผมขอโทษครับ
โอเค ได้ได้ได้คราวนี้อยากให้รีวิวหนังกันสักหน่อย แบบไม่ spoil อ่ะ เรามี mission มาแล้ว
เจอตรงนู้น
อยากเจอบ้างนี่ไงขอพี่บิน ได้เผื่อที่ใครไม่รู้นะครับผม เพราะว่าวันนั้นผมเห็นที่พี่มินลง IG แล้วผมไปที่ลง IG เรื่องสัมภาษณ์ของการทำ marketing ของ SF ถูกไหม
อ๋อ
แล้วทีนี้เนี่ยผมเลื่อนใต้ใต้เมน IG แล้วเมน IG ก็เขียนว่า อ๋อ เพิ่งรู้ว่าคนนี้เป็นหนึ่งในผู้บริหาร SF นึกว่าเป็นพิธีกร SF เฉยๆ นี่คือเอ่อหัวหน้าตำแหน่งยังไงครับผม
Marketing Director ค่ะ
ครับผมเขาไม่ใช่แค่พิธีกรที่มา
เออ เออ
ใช่ค่ะ
หรือหรือพี่พี่พี่สรุปสรุปง่ายๆใช่ไหมก็เป็นเป็นเจ้าของอ่ะ
ประจำนะครับผม
เออ
ครับ
โอเค
ครับ
แต่
เออ
ผมก็
ว่ามีคนเป็นเป็นจริงๆ โอ้นึกว่าเขาเป็นพิธีกรคู่บุญของ SF
ก็เห็นมาทำพิธีกรตลอดไงใช่ไหม่
ใช่ใช
เอออ่ะโอเค แต่พี่อยากรู้ว่าเมื่อวานเนี่ยเราก็พูดถึงความรู้สึกตอนที่ไปงานที่เกาหลีไปละใช่ไหมฮะ
ครับผม
ได้เจอทอมครูซได้มีบรรยากาศแบบนั้น อยากรู้มันมีความพิเศษอะไรที่แบบว่ายังไม่ได้เล่าบ้าง
เออ
แชร์ให้นิดหนึ่งได้ไหม
ผมว่าความพิเศษคือคำพูดที่เขาพูดกับผมครับเขาพูดว่า
เออพูดว่าอะไรฮะ
ขอบคุณมากที่มาดูที่โรงหนัง
โอ้
เพราะว่าเรื่องนี้เขาตั้งใจทำมาสำหรับโรงหนัง แล้วถ้าดูในโทรศัพท์ดูในทีวี เขาเชื่อว่ายังไงมันไม่สนุกเข้ากับการมาดูในโรง
โอ้โห
นี่คือคำที่เขาพูดเลยจริง
อิจฉามากนะ การได้คุยกับทอมครูซเนี่ย
ช้าเหมือนกันนะสุดยอด
เออ พี่เห็นพี่มิ้นลง IG story แบบ โอ้โห อะไรวะเนี่ยทำบุญด้วยอะไร แต่ว่าดีใจด้วยดีใจมากๆ
ๆ ขอบคุณครับ
นะครับ
สนุกไหมทริปเกาหลี
เออ เป็นไงบ้างฮะ
สนุกทำไมพี่ต้องแบบ
ถามนำถามนำบิวเพื่อบิวให้สนุกก่อน
<laughs> nervous ขนาดนั้นทำไม ไม่สนุกสนุกจริง
เดี๋ยวไม่สนุก
ๆ สนุกจริง ๆ ก็มีรูปอันนี้ด้วยไงที่มิ้นพาไปถ่ายรูป องครักษ์ที่มันใส่ชุดเอ่อสีน้ำเงิน
อ๋อ ฮันบกใช่ไหม
เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ่า
เขาเรียกว่าชุดฮันบกปะคะ
ชุด
ชุดฮันบก
ชุดท่านบอก
ซึ่งรูปยังไม่ปล่อย อยากให้ปล่อยไหม
เออ
เฮ้ย
อยากอยากเห็นว่าอยากเห็นว่า
โอ้ ยมันมันผมเคยเคยเห็นว่าเปล่าไม่รู้อะ
ฮะไม่ที่พี่มินเขาแอบลงไปรูปสองรูป
เออตอน birthday ไปรูปหนึ่ง
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่
birthday ไปรูปหนึ่งเป็นรูป
ใช่
birthday ไปรู้นะเอ้
ที่เป็นรูปชุดสีน้ำเงิน
ย
เป็นแบบ traditional เกาหลี
เอางั้นลงคืนนี้เลยเนี่ยตอนนี้กี่โมงแล้วฮะ
ตอนนี้นะฮะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเลิกปุ๊บลงปั๊บเลย
สองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่ง
พี่มินชอบบอลนะ ลงคืนนี้เลย เอาไม่ได้ใส่นาฬิกา
แล้วก็ต้องมาถามพี่แทนอ่ะโอเค พูดคุยกันประมาณนี้นะฮะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ตรงไหมแฟนคลับดูไม่มั่นใจนะ
ตรงเหรอ
ชอบความแบบตอบแบบไม่มั่นใจอะ
คิดว่าสองหนุ่มทำได้ไหมฮะ
แบบไม่มีความมั่นใจในพวกผมสองคนเลย
ได้ โอเค
ได้เหรอ
เออ
ได้นะ
แฟนคลับมั่นใจนะ ปอนด์ภูวินคิดว่าทำได้ไหมฮะ
ได้ครับ
โอเค
ได้ครับ
มันแบบไม่มีได้ได้นะ ได้โอเค
ได้ได้ครับผมโอ้โห
อ่ะมา
ขนาดนี้แล้ว
ขอเพลงธีมครับ
เติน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 
แต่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 
อ๋อคือพวกผมต้องร้องเองเหรอครับ
แต่ รอรอเอามาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเพ
มามามา
อ๋อ
เมื่อกี้รอรอใส่แผ่นซีดี
นี่เริ่มแล้วครับ
อ่าค่อยๆเดินออกได้เลย
อ๋อเริ่มแล้ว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 
Action เฮ้ย
ได้อยู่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 
นี่โอ้โห อันนี้คือได้ได้ได้หนึ่งคะแนน
ใช
อันนี้หนึ่งคะแนน
่
เฮ้ย ตรงว่ะ ตรงอยู่ตรงอยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้อยู่ โอเค ถือว่าได้อยู่ฮะ
เราต้อง
round two
มันมีสามรอบเราโอเคเราเราก็
สองรอบ
อันนี้คือไม่ได้ใบ้กันอยู่ใช่ไหมสองคนเนี่ย
ได้แล้ว
โอเค
อันนี้แหละจะยาก
เดินได้ครับ action
เอ๊ะ
อันนี้อันนี้คือได้ใช่ไหม
หรือว่าเขาจะหันข้างเดิมตลอดแล้วเขาก็ชนะเลยป่ะ
ผมกัน นั่นน่ะสิ
แต่นี่มันก็ได้สองในสามแล้วนะ
แต่ แต่ที่ผมกำลังคิดอยู่คือแฟนคลับเขาเข้าใจที่เราเล่นไหมฮะ
ทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ
เมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนได้เขาดีใจแล้วรู้ป่ะ
อ๋อเข้าใจ
เข้าใจไหมครับ
ดีนะ
เอ่อ Do you understand
เออ
โอเค
โอเค
งั้นนี่แสดงว่าตรงกันถือว่า warm up สำเร็จนะคะ เดี๋ยวไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า มา
มาโอเค
ได้ครับ อ๋อ เมื่อกี้ warm สองรอบ
ใช่ครับ
warm
อ๋อ
เออ คือจริงๆจะให้สามรอบไงแต่น้องนั้นหันตรงกันไปแล้วไง
ได้ไปสองในสามไปแล้ว
โอเคครับ
เออโอเคเหมือนกับเราชนะเกมแบบงงๆอ่ะพี่ก็งงด้วย
โอเคค่ะ
เออ แต่ต่อไปเกมเนี้ยยากขึ้นแล้วครับ อย่างที่บอกว่าเกมเนี้ยเป็นเกมหมวดหมู่นะครับ น้องสองคนเนี่ยจะไม่ได้แข่งขันกันแต่ว่าต้องช่วยกัน
ครับ
เราจะมีหมวดหมู่ทั้งหมด 10 หมวดหมู่ใช่ไหมฮะ อ่า ซึ่งเราจะแบ่งครึ่งคนละห้า คนหนึ่ง
ต้องใบต้องต้องใบเป็นเป็นเป็นประโยคได้ไหมหรือว่าต้องใบเป็น
มั่นใจหน่อย มั่นใจหน่อย
ไม่
ก็เอาชื่อสัตว์อะไรเงี้ยไปเลย
ไปได้เลยได้เลย
ชื่อสัตว์ได้เลยใช่ไหม
เออเออเออ
อ่าเอาเดี๋ยวต้องไปบอกเขาแล้วว่าเนี่ยมันเป็นหมวดสัตว์ ตอนเนี้ย
ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่ไม่เดี๋ยวนะก็รู้อยู่แล้ว
หรออ่ะโอเคโอเคถือว่าตอนนี้ปอนเข้าใจละ
ไม่รู้หรอกรู้ตอนพี่บอกนั่นแหละ
ถ้าเข้าใจแล้วจับเวลานะหนึ่ง
ครับ
โอเค
สองสามเริ่ม
ไป
สัตว์ครับ
ยัง
ครับ มาอ่าปลาโลมาฮะ
ครับ สัตว์น้
อันนี้คือผมพูดต่อได้ไหมว่ามัน
ต่อได้เลยต่อได้เลยต่อได้เลย
ขยายความได้ปะ
ไม่ไม่ไม่หลาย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 ตัวได้
โอเคครับอ่าลิงครับ
ำ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
เฮ้ย
เฮ้ยพูดได้ไงอะ
ถูก เอาต่อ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 
มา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 
ส้มครับ ส้ม
ผลไม้
สับปะรด
ผลไม้
ส้มสับปะรดมะนาว
ผลไม้เปรี้ยว
เออ ใช่เพีย
ถูกนะฮะ
ครับ
โอเค
แมนยูลิเวอร์พูลเชลซี
ทีมบอล
ถูกครับ
เร็วครับโอ้โห อ่าไฮโดรเจน ลิเธียม โพแทสเซียม
ธาตุ
เขาเรียกว่าอะไร
แร่ธาตุ
มีแต่คำคำคำ
มีเยอะๆเลย มีเยอะๆเลย แบบว่าดูแบบว่าหนึ่งลิเธียมเอ้ยไม่ใช่สามลิเธียม
เยอะ
ตารางธาตุ
ๆเออ
ถูก
ไลแคนไลแคน
วง
ไลแคนอ่า
วงบอยแบนด์วงไอดอล
บอยแบนด์บอย บอยแบนด์ไทยแลนด์4EVE ATLAS
บอยแบนด์ไทยแลนด์4EVE ฮะ วง T-Pop
เออ ใช่
T-Pop ถูกครับอ่ะครบยังไง
ของของผมงานหนักแล้วเนี่ย
ครบแล้วเหรอ ครบแล้วค่ะ
ขอขอพูดกันการที่คุณพูดคำว่า วงไทยแลนด์บอยแบนด์และต่อด้วยคำว่า4EVE เนี่ย มันงงเหมือนกันนะ
อ๋อนี่พี่นี่พี่มิ้นบอกว่า4EVE ก็เลยตอบตาม
อ่ะ ใช้เวลาไปทั้งหมดครับ 1 นาที 6 วินาทีปรบมือ
โอ้ย ไม่ธรรมดา
โอ้โหเข้าก่อนคือยากมากเลยเข้าก่อนยากกว่านี้เข้าก่อนยาก
เดี๋ยวเราไปตอบก่อน
จริงเหรอ
เอาเราไปตอบ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาบอก
ยัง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 เมื่อกี้เราเพิ่งเราเพิ่งใบ้ยังไม่ได้ตอบ
ครั้งที่แล้วอ่ะ มันยากตอนตอบปะของปอนอ่ะ
ผมยากทั้งสองอย่างเลยครับ
โอเค
ทั้งไปทั้งตอบเลยฮะ
ถ้าถ้า
งั้นพี่ภูวินมาใบ้
ถ้ารอบเนี้ยเรา set standard มันลงอะครั้งต่อไปอะเกมมันก็จะง่ายกว่านี้เออ
อ๋อก็คือ
อุ๊ยอย่าเลย
ผมแก้ผมแก้มันตอบไม่ได้ดีไหมเพราะคราวก่อนมาอีกก็จะง่ายขึ้นอะไรเงี้ย
เออคราวหลังมา
ไม่แต่ว่าคลิปโซเชียลก็ตึมเลยนะ
คลิปอันแรกภูเขาพนมรุ้งของผมมาครับไม่เป็นไรครับ
เออ เอ๊ะแต่คิดไปคิดมา ถ้าเราทำแบบนี้มันจะมีคราวหลังไหมเนี่ย
เฮ้ยต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมครับสไปเดอร์แมนภาคสองไงที่เรา
โอ้โหจำแม่นเหรอจำแม่นมาก อ่ะโอเคภูวินมาด้านนี้ครับ
มานี่
อ่ะลองดูลองดูลองเล่นดูลองเล่นดูมา
อ่า
อ่ะ พี่ภูวินมาใบ้ครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวเราอยู่ฝั่ง
เอาจริงอ่ะลุ้นเหมือนกันนะพี่
ให้กับปอนดิ
พี่คอยมาให้กำลังใจผมดีกว่า
ปอนอ่ะ
โอเค มา
โอเค ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
จับเวลาครับ
กรุงเทพโตเกียวโซล
เมืองหลวง
เออ
เออโห
คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ หูฟัง
ไอทีมั้ย
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร
อ่าแท็บเล็ตอิเล็กทรอนิกส์
เอ่อ
เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์
พวกนั้นอะพวกนั้นอะมีคำว่าไอที
อ่าไอ้กระไอ้อ่าอุปกรณ์ไอทีเหรอ
เออ
เออ
ไม่รู้ได้ไงอ่ะ
เออปอนภูวิน จุงดัง
จอยจอยลดาเหรอ
ติด ติวไม่ใช่ เออพี่ซิง
นักแสดง
พี่ไบร์ทนักแสดง
นักนักแสดงอะไร
นักแสดง GMMTV
เออ
โอ้โห
บิตคอยโดชคอย
โอ้ตายแล้วคริปโต
Ethereum
หุ้นเหรอคริปโต
เขาเรียกว่าอะไรคริปโตอะไร
ชื่อเต็มคืออะไร ชื่อเต็มคืออะไร
คริปโตเคอเรนซีเหรอ
เออ
โอ้โห ไม่ได้ง่ายนะนะ
หุ่นพยนต์ เธอกับฉันกับฉัน เอ่อแฟนฉัน
ภาพยนตร์ หนังภาพยนตร์
เออ ภาพยนตร์อะไร
ภาพยนตร์ SF Cinema
เออเออภาพ
อะไรครับ ภาพยนตร์ไทย
เออ
อ๋อหนังไทย หนังไทย
คือยังไงไม่รู้อะรู้แต่ว่ากูตอบไปสามข้อแล้วอะ
ช่วยน้องอีกแล้วใช่ไหม
สามข้ออยู่ก็พูดออกมาเลย
เป็นเป็นเป็นคนคอยไกด์ไงฟิลมัน
คอยไกด์คอยไกด์คอยไกด์เออ
เฮ้ย เร็วมากอะแตกต่างกับครั้งที่แล้วสุด
เฮ้ยรอบนี้เราได้เยอะนะ รอบนี้อย่างน้อยเราตอบได้หมดนะ
มีมีคนช่วยครับนี่มีคนช่วย
ๆทำเวลาไปเพียงหนึ่งนาทีห้าวินาทีเองนะคะ
อ่ะปรบมือ อ่ะถือว่าสองหนุ่ม
นี่เป็นการตบมือที่ไม่ค่อยจริงใจเท่าไหร่
เป็นเป็น feel เหมือนเป็น feel เหมือนให้กำลังใจ
อ่ะสองหนุ่มตรงกลางเลยครับ
ปลอบใจครับ
มาเลยฮะ Impossible ทางทีมงาน SF ประชุมกันมากว่า 5 ชั่วโมง
ครับ
ได้คำนี้ออกมา
ครับ
เราจะเปลี่ยนจากคำว่า e เป็นคำว่า ตึง
ครับ
ตึงตึงเพราะมันมาจากตึง
โอ๊ยตายแล้ว
อ๋อมามาจาก
อ่าอ่าอย่างเช่น อย่างเช่น ยกตัวอย่างเพลงอะไรดีอ่ะเพลงอะไรดีนะ ช้างเพลงช้าง ตึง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 
เราจะไปทาง Mission Impossible
อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ กติกาง่ายมากครับ มีทั้งหมด 10 เพลงนะฮะแบ่งคนละครึ่งเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
ผัดกันใบ้ผัดกันตอบนะครับ
โอ้ยผมว่าเกมทายเพลงนี้น่าจะง่าย ถ้าทายเพลงยังไงให้ไม่เหมือนเวลา Tattoo Colour เขาเล่นทายเพลงกันอันนี้ก็ง่ายหมดแล้วครับผม
ฮะเขาเรียกยังไงฮะ
เขาจะเล่นแบบเอ่อเวลาพวกพี่เขาเล่นเนี่ย พวกเขาจะเล่นแบบทายเพลงด้วยการร้องเพลงอื่นเพื่อให้ไปทายเพลงนั้น
ฮะ
ร้องเพลงอื่นที่เกี่ยวข้องกับเพลงนั้น
หรออันนั้นอันนั้นคือเราคิดว่าอย่างนั้นยากแล้ว
อันนั้นน่าจะยากเกิน
โอ้โห
แบบเนี้ยดีแล้วครับผม
ใช่ ซึ่งแบบนั้นน่ะ
หรือว่าจะเอาไหมเพราะจริงๆพวกพี่ก็แค่เตรียมชื่อเพลงแล้วก็ภูวินกับปอ
ด้วยกติกาเองเลย
เมื่อกี้เรายังถูๆไถๆกันอยู่เลยนะ
ใช่ภูวินภูวินอยากจะบอกว่าแบบนั้นน่ะเคยเห็นมาแล้วแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นจิ๊บจิ๊บทำได้
อ่า
แน่นอนแปดในสิบเหมือนเดิม
ครับผม
นะฮะมีเวลาให้ครั้งละสองนาที
ครับ
โอเค ใครจะเป็นคนเริ่มใบ้ก่อนนะ
ที่ผมเริ่มก่อนไปแล้วนี่ให้ภูวินเริ่มก่อน
ให้เวลาก่อนนะ
ตึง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 
ยังเบสได้ยังบอก
ตึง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 
พี่เคนห้ามช่วยนะ
ผมชอบคุณครับ
ใช่ถูกต้อง
ตึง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 
เรื่องกูปี
เออ
ถูกฮะ
ตึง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 คุณต้องถอดเสื้อมา
ไฟบอย
ถูกโอ้
ง่ายไปแน่เลยอ่ะ
โอ้โหไปไงวะ
ยังไงอะ
ตึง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 
ถอยแล้ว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 
อ่ะก็
ตึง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 
ตึงอันช้าๆได้แต่
จะจบเพลงแล้วเร็ว
ตึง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 
ถ้าลองซาว
เออ
โอ้โหตึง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 เรื่องปืนกล
เรียบร้อยไหม
ก็ก็คือโยและนี่คือเสียงของเด็กวัดแข็งแรงยังกับมึงก็เหล็กนัดได้ไง
ผมกลัวว่าผมใบ้คุณเนี่ยผมจะมาไม่มีเมโลดี้เลย
อ่ะแต่ทำได้ครบทุกเพลงเลยพี่แคน
ครับผมใช้เวลาไปเพียง1นาที16วินาที นาทีปรบมือ
ผมว่ามันอาจจะเพี้ยนนิดหน่อยไม่เป็นไร
แม่แต่เมื่อกี้ตอนใบ้ไฟเออร์บอยนี่ใช้ได้เหมือนกันนะ
นี่ เขาไม่เห็นนะมอง
ฝั่งนี้นี่แบบว่า
ไม่ทันจริงเหรอ
เรามาอย่างนี้เลยมืออย่างนี้เลย
นิดหน่อย
จริงเหรอ
เออ
จำไม่ได้จำไม่ได้
อ่ะคราวนี้ถึงคิวปอนเป็นคนใบ้แล้วนะครับ ปกติปอนนี่เขาร้องเพลงดีอยู่แล้ววะ
ตึงมันมันคือมันตึงไงไม่ผมร้องผมผมแก้
แต่ตอนเนี้ยพี่ปอนขยับขึ้นหน้านิดนึงพี่วินกลัวเราตกเวที
ปกติปอนเรื่องร้องเพลงของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ผมเมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยเพอเท่าไหร่ แต่ตอนนี้จะเป็น
เป็นไงบ้าง
คอแล้วฮะ
เอ้ย
เอาเขาร้องขั้นกูไม่พอเหรอล่าสุดเนี่ยเออ
ใครนะ
ขออยู่ข้างๆกันไป นี่ไง
รอรอบหน้ารอรอบหน้าเดี๋ยวรอให้ฟังอีกรอบ
อ่ะเตรียมตัวนะครับทีมงานเตรียมจับเวลานะครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
ตึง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 
อีกรอบอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ขออีกที
ตึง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 โอ้ยจับผมผมเพี้ยนนะเดี๋ยว
คอยก็คอยก็
อ่ะหนึ่งสองสาม
ตึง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 
คนไม่คุย
ใช่ได้อยู่โอ้โหตึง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 
ร้องไห้
ใช่ใช่
วาดไว้
ถูกต้องครับอุ้ยตายละอะไรอ่ะ
ตึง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 ถูกปะตึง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 
คงไม่เข้าใจ
ใช่ใช่นั่นแหละ
วันไกลตื้น
เก่งมาก
โอ้โห
พี่ไว้ออกเลย
อันนี้คุณต้องรู้ อันนี้คุณต้องรู้นะ ตึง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 
หลักแรก
ใช่อันสุดท้ายแล้วครับ
ตึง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 ใช่ไหมตึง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 
ค่าได้นะค่าได้
เพลงล็อกกี้เหรอ
นี่นี่มันมันตาตึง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 
ถูกถูกถูก
ถูกคีย์ด้วยถูกคีย์ด้วย
ไปที่ไปที่
ตึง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 อีโด
เดี๋ยวสิหนูตึงอยู่
ตึงตึงตึง
ต้องตึงก่อนต้องตึงก่อน
ตึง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 
ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ท่อนฮุกเมื่อกี้ท่อนฮุก
อ๋อ
ท่อนแรกเลยตึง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 
อ๋อ I, I just wanna เป็นแฟน
อ่า
อ่ะถูก
อันอันสุดท้ายยากจริง อันสุดท้ายยากจริงโทษโทษโทษ
ชอบมา
แต่ถูกคีย์นะ
เกม
แต่ถูกถูกถูก
แต่แต่เมื่อกี้ภูวินจะได้ตอนที่ตื้อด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 ื้อใช่ป่ะไอตอนโดดที่ลงน้องขออีกทีนึง
ใช่
โดดีโดมันเต้นบอตรงนะ
เอาแบบตึงๆอ่ะ ตึงๆท่อนตึงท่อนโดดที่ลงฮะ
ท่อนไหนครับ ตึ้ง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 ดีโดดีโดมันเต้นบอตรงแม่
ก็ตึงๆอยู่แล้วก็
มาดูที่ลงเฉยเลย
ดงดีดง
เอออ่ะดูคะแนนกันหน่อยนะครับ เอาดูเวลาก่อน
โอ้
ใช้เวลาไปนะฮะ
โอ้
เราให้ 2 นาทีใช่ไหมใช้ไป 1 นาที 57 วินาท
เฉียดฉิว
ี
โอ้
มาก
เนาะแล้วก็ทำได้
เฉียดมากเฉียดมาก
ครบทั้ง 10 ข้อ ไม่ธรรมดา
ขอโทษที่ฟังไม่ออก
ไม่เป็นไรครับ มันยากอยู่ชื่อเพลงก็ยากตอนแรกผมผมก็ยังแบบอ่ะเพลงอะไรอ๋อพอเห็นเนื้อโดดีโดผมรู้เลย
อันนี้ว่าเก่งมากนะคะทำได้ครบทุกคนเล
เออปรบมือฮะ
ย
เดี๋ยวรอบหน้าเราต้องคิดเกมยาก
โต
ชื่อหนังชื่อหนังว่าอะไรคะชื่อหนัง Fast and Furious
เฮ้ย
เฮ้ยคำเดียวเลยเหรอ ทีมงานจดด้วยนะคะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ฮะ
เครื่องบิน ลบ
ยาก
ทอม ครูซ
เครื่องบินรบทอมครูซ
อะไรพิมพ์ว่าไงพิมพ์ว่าไง
Top Gun ถูกค่ะ
ถูกต้อง
สตาร์ค ใช่
ไอรอนแมนถูกค่ะ
ไอรอนแมนถูกต้องครับ เฮ้ย เก่งเว้ย
เวทบนต์
แฮร์รี่พอตเตอร์ถูกค่ะ เฮ้ย สไปเดอร์แมน ไม่พูดด้วยสไปเดอร์แมนถูกค่ะ เอาแล้วไม่ใช่เราด้วย
ไม่ผมไม่เป็นไรครับ ผมรู้เลยว่ายาก
อ่ะ ครบแล้วห้าเรื่องค่ะ
ครบแล้วใช่ไหม โอเค
ไม่เก่งนะไหนบอกว่าไม่ค่อยได้ดูหนังเก่งมากค่ะ
ครับปรบมือให้ตัวเองหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภูวินใช้คำไปกี่คำแต่รู้ว่าเชอรี่ชอเล
ใช้ไปกี่
โอ้ Cherry and Cherry
ทะทะเลอ๋อแล้วเขาเลเลหมดเลยเชอรี่เชอเลทะเล
Cherry โอเค nice to meet you nice to meet you Where are you from Where are you from คนไต้หวันครับโอเคครับ
อ่า อ่า so you just have to guess uh
我爱你我爱你我爱你
names of the movie โอเค
ไม่เป็นไร
งั้นก็คือบอกเลยว่า พี่มิ่งกับพี่โอ๊ตเป็นความหวังของปอนค่ะ
มิ่งโอ๊ตมิ่งโอ๊ต โอเค
ช่วยครับ สู้ๆครับพี่
หรือว่าเราจะใบ้เป็นภาษาอังกฤษ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองต้องลองต้องลองดู
มา โอเค
ดูได้ครับ
ห้าเรื่องเหมือนกันนะครับ
แต่เขาจะเริ่มนับตั้งแต่ที่อยู่เริ่มพูดเลยนะ
คือเรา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 พูด
ได้ได้ได้
เราเราไม่ต้องพูดก็ได้เราชี้ก็ได้หรือเปล่า
ใช่
โอเคครับมา
เหมือนเมื่อกี้สไปเดอร์แมนภูวินก็
โอเค โอเคโอเคได้
นี่แต่ว่าทุกคำพูดที่เราจะพูดต่อไปนี้พวกพี่นับแล้วนะ
เพราะฉะนั้นเราใช้
ครับ
ร้องอุ้ยครับก็นับแล้วนะ โอเค
โอเค
ภูวินว่าปอนเข้าใจไหม
เข้าใจไหม เข้าใจเปล่า เข้าใจจริงๆเปล่า เข้าใจเปล่า
เขาไม่หลุดเขาไม่หลุดเขาไม่หลุด
โอเค เขาไม่หลุดเขาไม่หลุด
อ่าโอเค ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มถูกค่ะ
ถูกครับผมอ้าวเฮ้
โอ้
เมื่อกี้ยังเป็น
ย
อะไรเนี่ย
สไปเดอร์แมนไง
เคน
เคน เคนบาร์บี้ถูกค่ะ
ถูกครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเก่ง
เฮ้ย
โรเจอร์
โรเจอร์
โรเจอร์เฟเดอเรอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ โรเจอร์เอาไม่ไม่ไม่ต่อไม่ต่อกัปตันอเมริกาถูกค่ะ
ถูก โอ้โห
เสียงหัวเราะนำไปนะ
สองพยางค์ครับ อืม มีอีกหนึ่งพยางค์ครับอืม
อืมหนึ่งพยางค์
เกี่ยวเกี่ยวยิ่งกว่าสัมภากรอีก
ได
ฮะ
ใด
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 โน
no จูราสสิกเลยคะชื่อหนัง ถูกค่ะ
ถูกเอ้า เฮ้ย ไม่ธรรมดาว่ะ
เฮ้ยพี่ว่าสูสีนะตอนเนี้ย
ยังไงยังไงอาการมันยังไง
คิดนานระวังเผลออึ้งนะ แบบอืมเนี่ย
คิดอะไรก็พูดออกมา
ออโต้
ออโต้
บอท
ออโต้บอทค่ะ ถูกค่ะ
ผมน่าจะพูดเยอะตอนนี้พูดกี่คำ
เอาครบแล้วเหรอ เอาครบแล้ว
เช่เช่ thank you ครับผมครับ
คุณทะเลบอกว่าเก่งมาก
เก่งมากใช่ไหม
เก่งมาก
เออมาเรามาดูสิดูคำกันสักหน่อยดิ
没关系没关系谢谢谢ขอบคุณครับ thank you
คือตอนเนี้ยทีมงานคือนับคำ
นับคำอยู่ใช่ไหม
ที่ไม่ได้ใบ้นะ นับคำพูด
อันนี้คือลงคำพูดจริงไหม
เดียว
โอ้ถ้าเกิดผมไม่พูดเลยนี่ผมน่าจะน้อยอยู่นะ
ได้จริง ๆแล้วชนะ
ถ้าหากไม่พูดอ่ะ ปอนชนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
ใช่
แต่ว่าเมื่อกี้ภูวินเป็นเหมือนแบบเจ้าหน้าที่อ่ะ
เจ้าหน้าที่ครับ
เออ
นับทุกคำเลย อืมหนึ่ง
สรุปคะแนนเป็นยังไงนะฮะ
ขอโทษจ้า
ไม่เป็นไรจ้านี่เขาเรียกว่า
อ๋อ เพราะฉะนั้นปอนนะฮะ ใช้ไป 18 พยางค์ครับผม
เอ๊ะ
ตอนแรกผมก็นึกว่ามุกไงที่บอกว่าไม่พูดอ่ะสุดท้ายนับใช่ไหม
นับไงนับทุกคำไง
โอเค ไม่เป็นไรครับ
เออ
ได้ครับได้
ที่ปอนบอกว่า ตอนที่ผมพูดได้แล้วใช่ไหม
ตอนนี้ผมพูดได้แล้วใช่ไหมโอ้โหแปดเลย
ใช่
ซึ่งถ้าเราลบแปดนี้ไปจากสิบแปด
พอได้สิบ
ได้สิบ
ก็คือ
สิบ
ชนะแล้ว
โอเค ไม่เป็นไรฮะคราวหน้ามาเล่นกันใหม่นะ
อืม ได้ค่ะงั้นเพราะฉะนั้นเกมนี้ทีมผู้วินชนะค่ะ
อ่าแต่เดี๋ยวทีมนี้ถ่ายรูปก่อนเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าทีมที่แพ้ก็ยังได้รางวัลนะ
อ่า
so um you still get a chance to take picture with Pond and Phuwin okay uh the group photo
เบื่อใช่ไหมอ่างั้นเรานั่งกันอยู่แบบนี้แบบไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ถึงเช้าเลยไหมถึงเช้า ถึงเช้าได้ด้วย
อ่า
โอ้ย
ไม่อยู่กันเลยเหรอ
ฮะ
ไม่อยู่กันเลยเหรอ
นั่งนั่งมองหน้าทุกคนเนี่ย
อ๋อ เรายังมีของแจกใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะเรามีตัวของเสื้อยืด
เออเออเออ
Mission ที่น้องๆใส่อยู่นะคะ
ครับ
อ่า
แต่ว่าเป็นแบบเดียวกันเนาะเดี๋ยวเราจะให้น้องสุ่มเลือกจากคนที่
เข้ามารีวิว
รีวิวหนังไว้แล้วกันนะคะ
ใช่ไหมครับ อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ให้รีวิวนะครับ แล้วก็ติด hashtag
SFX Mission Impossible
SFX Mission Possible นะฮะ เราจะให้น้องๆสุ่มจากคนที่มารีวิวใน Twitter
อุ๊ยโอเค
อ่
เลือกคนละคน
อ่าให้น้องๆเลือกเลยฮะ
า
เลือกคนละคน
จะมีสองคนได้เสื้อกลับไปนะครับ
หนึ่งสองสามปึ๊บ คนที่เขียนว่าหนังสนุกมาก ลุ้นทุกซีนทุกจังหวะ ฉากแอคชั่นเท่มาก location สวยด้วย ลุ้นซีนรถไฟสุดๆ นักแสดงเต็มที่คุ้มค่าที่ดูมากครับ
มีใครเขียนให้รีวิวบ้างครับ
มีใครเขียนข้อความนี้ไหม
จำได้ไหมจ๊ะ
มาแล้
เอามาเร็วมาเร็ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
วมาเลยค่ะเป็นหนึ่งคนที่ได้รางวัลนะ
จะ จะขอเป็นผู้ข้อความนะ เพราะว่าถ้าพูด at Twitter มันน่าจะไอ้นี่ไปหน่อย
ใช่ค่ะดูแล้วค่ะ
โอเค อ่า
โอเคพี่ปอน พี่ปอนจะใช้วิธีแบบ random เลยนะคะ นี่เมื่อกี้ไหม เราชอบเป็นสิว ไม่ใช่ อันนั้นโฆษณา
อ่ะ เอาเลยครับ พูดเลยครับ
มาหนังภาคที่เจ็ดแล้วสนุกมากสมแก่การรอคอย เป็นหนังแอคชั่นที่ควรค่าแก่การดูในโรงหนังจริง ๆ
ใครคะ
อยากให้ไปดูซีนรถที่คุณปอนเขาขำนะชอบมาก และคุณทอมก็ดีสุดๆ เหมือนเคย must watch ครับ ดาวห้าอัน
ฮะ เมื่อกี้ใครว่าเลย
ใส่
อ๋อ ดาวห้าอัน โอเค
ใครครับ ใครเป็นคน อ่า มาเลย
นี
อ่า
่ เดี๋ยวให้รับเสื้อจากน้องๆนะคะ
ครับเสื้อนี่เป็นลิขสิทธิ์แท้นะฮะ
อุ้ยโอเคนะใช่ค่ะ
จากของหนังเลยนะครับ
อันนี้ก็ถือว่าแรนดอมดีนะ
ต้องอยู่ที่ทุกคนเนี่ยแหละ เพราะถ้าทุกคนไม่มาเราก็คงไม่ได้มาหรอกถูกป่ะ
ใช่
เออ
โอ้
มา มาอยู่แล้วเนาะ อ่ะจำหน้าแล้วนะ ค่อยๆสแกนจำหน้าแล้วนะ
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวสุดท้ายให้น้องๆถ่ายรูปกับแฟนๆนะฮะ
ได้
ได้เลยครับ
โอเคให้น้องๆลงด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับยืนด้านล่าง
เลยค่ะเดี๋ยวเชิญ ได้นะเลย
ขอถ่ายรูปด้วยนะครับ
นะฮะ อ่า
Photo photo
โอเคครับ เดี๋ยวทีมงานเปิดไฟ
ครับ thank you
โอเค ไว้เจอกันใหม่ถ้าเกิดมี fan screening รอบต่อๆไปนะครับ
ครับผม ไว้เจอกันนะครับผม อีเวนต์หน้า ก็ไม่กี่วันแหละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อ่า อย่าลืมนะฮะ มาดูหนังที่ SF ของเรากันด้วยนะครับ โอเคจ้ะ
เย้ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครับ
ับ
ส่งด้านนี้ได้เลยฮะ